ดีเจดาด้าและเจ้าบ่าวค่ะว่าที่สามีคนที่สองเปิดโฉมหน้าเจ้าบ่าวดีเจดาด้าคนนี้นี่เองค่ะสำหรับดาด้าวลินดาเมื่อหลายปีก่อนคงจะตกใจอย่างมากค่ะเมื่อทางด้านสาวดาด้าออกมาเผยว่าตนเองหย่ากับสามีที่อยู่ด้วยกันมามากกว่า 9 ปีก่อนหน้านี้ดาด้าไม่เคยเปิดปากเล่าเรื่องนี้ให้ใครได้รู้เลยนอกจากเพื่อนสนิทอย่างดีเจอ๋องค่ะเธอได้มีโอกาสไปในรายการที่พี่อ้อยพี่ฉอดทำรายการอยู่ดีเจดาด้ากันละว่าสามีที่แต่งงานด้วยคือแฟนคนแรกเลยค่ะคบกัน 4 ปีถึงแต่งงานกันระหว่างที่เป็นแฟนก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่เคยมีปัญหาอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเป็นแฟนกับแต่งงานมันต่างกันด้วยมั้งคะและที่บ้านของตัวเองพ่อแม่จะค่อนข้างหัวโบราณมากไม่ให้อยู่ด้วยกันก่อนถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ต้องแต่งงานกันหลังจากนั้นได้ไม่นานทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันโดยประมาณ 9 ปีก่อนจะแยกย้ายประกาศหย่ากันค่ะล่าสุดนี้เปิดโฉมหน้าหนุ่มเกาหลีว่าที่เจ้าบ่าวคนที่ทางด้านสาวดีเจดาด้าเลือกค่ะแอบซุ่มคบกันมาได้สักระยะแล้วล่ะค่ะทางด้านของดีเจดาด้ากับแฟนหนุ่มชาวเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้ทางด้านของดาด้าเองได้ออกมาเปิดเผยถึงในเรื่องความรักในรายการดาราแลนด์ทางช่อง GMM 25 ค่ะเจ้าตัวก็ดูเหมือนจะเขินอยู่ไม่น้อยส่วนแฟนหนุ่มเธอนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาค่ะกับล่าสุดภาพที่เธอปล่อยออกมาคือภาพที่กำลังสวมแหวนอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายพร้อมกับมีมือของแฟนหนุ่มจับมืออยู่ค่ะโดยเธอนั้นระบุแคปชั่นว่า and I say yes ซึ่งหลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆทั้งในวงการและนอกวงการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบไปเลยเป็นการแสดงความยินดีกับทั้งคู่ค่ะทางพิธีกรก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกคู่หนึ่งด้วยค่ะ